อันนี้ก็วางตรงนี้ และอันนี้ก็วางกับอันนี้เลยเพราะว่าเป็นเหมือนกัน จากนั้นก็มีอันนี้ก็วางไว้ตรงนี้โอ้ยรกไปหมดเลยเนี่ย อย่างเยอะเลยเนี่ย โอ้ยยังไม่รู้เลยจะวางไว้ตรงไหนดีอันเนี้ย
อะไรของเธอยายเฌอแตมขนอะไรมาเต็มโต๊ะขนาดนี้เนี่ยฮะ
ก็เมื่อวันเสาร์อาทิตย์นี้สิ ฉันอะไปเที่ยวญี่ปุ่นมา แล้วฉันแบบ เฮ้ย อยากจัดโต๊ะเรียนใหม่ ฉันได้แบบว่าไปซื้อทุกอย่างที่หน้าตา minimal minimal จะได้แบบว่าจัดโต๊ะให้สวยงาม แต่ว่าซื้อเยอะไปหน่อยอะดูสิล้นเลยเนี่ย โอ้ย
เอ้ยอะไรของเธอแค่โต๊ะเรียนที่โรงเรียนอ่ะจะต้องทำให้มันเวอร์วังขนาดนี้เลยเหรอเธอมาเรียนอ่ะเธอไม่คิดจะตั้งใจเรียนเลยใช่ปะแล้วดูสิวางสล็อกขนาดเนี้ยไม่เห็นจะมีอะไรน่าอิจฉาเลยเนี่ย
ของจำเป็น in trend เท่านั้นแหละ เธอนี่เชยเนาะ
ไหนอะไรจำเป็นจำเป็นฉันเห็นแต่ของรกๆ
ก็นี่ไงกบเหลาดินสอยูนิคอร์นของฉัน น่ารักกระปุกกระปิก เหลาได้ดีมากเลยเนี่ย <laughs> และก็แบบว่าฉันซื้อมาจากญี่ปุ่นฮอกไกโดซื้อมาจากร้านที่ขายดีมากที่สุดในเมือง พอเหลาเสร็จแล้วนะ อันนี้จะกลิ่นของมัน candy แล้วก็จะมีสีชมพูและฟ้าอยู่ในนี้เห็นไหม
มันโดนแล้วนะกบและดินสอที่ไหนที่ไหนมันก็เหลาได้เหมือนกันแหละดูของฉันนี่อันแค่นี้ก็เหลาได้เหมือนกันเหลาแหลมด้วยเห็นไหมยังไม่ต้องเหลาก็แหลมแล้ว
ของฉันน่ะมีที่ทิ้งตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแต่ของเธอไม่มีที่ทิ้งจะไปทิ้งที่ไหนล่ะ
โธ่เอ้ยยายเฌอแตมแค่นี้ก็คิดไม่ได้เนี่ยกบเธอใช่ไหมมีที่ทิ้งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วของฉันจะทิ้งที่ไหนล่ะฉันก็ทิ้งในที่ทิ้งของเธอไง
ไม่ได้หรอก
อย่ามาทำงกนะฉันจะเหลาดินสอ อะไรของเธอ
ไม่ได้
แค่นี้อุ้ยอะไรอะทำไมกบฉันเหลาแล้วแล้วไส้หายไปเลยอะเอ้ามันกินไส้ฉันไปแล้วอะโอ๊ยฉันไม่มีดินสอแล้วทำไงดีอะฉันมีอยู่แท่งเดียวด้วยเนี่ย
เห็นประโยชน์ของโต๊ะฉันหรือยังเลยเนี่ย เนี่ย เห็นไหมตรงเนี้ยมีดินสอเยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวฉันให้แท่งหนึ่งยังไม่เหลานะ ไปเหลาเอง
ฉันเอาสีชมพู
ไม่ได้
ฉันเอาสีชมพู
ให้ไปแล้ว
ใช้อันนี้ก็ได้แต่กบฉันอันเนี้ยมันกินไส้เดี๋ยวฉันใช้นี้ละกัน
ไม่ได้
นี่เธอ
ฉันกำลังเหลาอยู่เนี่ย
เหลาให้เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ฉันใช้ด้วยนะ
เออ เธอฉันรู้แล้วว่าเธอจะเอาอะไรไปวางขี้ในสองเนี่ยตรงเนี้ยโอ้มีอะไรเนี่ยเยอะเหลือเกิน
นี่อย่านึกว่าเธอจัดได้คนเดียวนะฉันก็มีนี่ฉันมี item colorful สี่สีสี่ color เอามาจัดของเหมือนกันแหละ
เธอตะกร้าอะไรมาเนี่ยน่ารักมากเลยนะเนี่ยทำมาเป็นหมวกด้วยนะเนี่ยซื้อมาจากเกาหลีเหรอ
เกาหลงเกาหลีอะไรเชยเชยอันนี้เอามาจากตลาดสดบ้านฉันเองเขาใส่ขนมจีนขายพอขายขนมจีนแล้วเขาก็ทิ้งทิ้งฉันก็เก็บมาล้างน้ำน่ารักไหมเธอยังนึกว่าฉันซื้อมาจากเกาหลีเลยฉันก็จะมาจัดโต๊ะฉันบ้าง
โหดูสิแหลมเปี้ยวเลยใส่ไม่ติดกับกบด้วยเหมือนของเธอไม่ได้
โหแหลมจริงด้วยโอเคฉันว่าโต๊ะเธอของมันรกไป
ฮะ
เธอคิดดูสิเดี๋ยวครูมาสอนอ่ะเธอจะตรงไหนเขียนหนังสือ
โอ้โอ้ฉันได้ฟังแล้วโอ๊ยฉันจะ <laughs> ฉันจะเขียนของฉันแล้ว
เห็นไหมวางก็ไม่มีที่จะเขียนแล้วเธอควรจะของเธอมาวางบนโต๊ะฉันบ้างกบเนี่ยไว้โต๊ะฉันละกัน
โอ๊ย ไม่เอานั่นของฉันน่ะ
จะขี้งกทำไม
ไม่ได้ทิ้งงก
ฉันรู้ว่าของเธอแต่มันอยู่บนโต๊ะฉันแล้วเธอเดือดร้อนอะไร
ของเธอก็ดูล้อกันฉันขอพวกนี้ได้ไหม
เอ้านี่ฉัน
อะไร
ฉันมีอยู่แค่นี้จะไปแย่งฉันอีก
อะไรฉันอยากขี้งกไปเลยนะ
ฉันไม่
ฉันรู้ว่าไม่อยู่ของเธอแต่ว่าอยู่บนโต๊ะฉันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ยี่ชะแตมเธอเธอเพี้ยนหรือเปล่าฉันเนี่ยเป็นคนจนๆโต๊ะฉันแทบจะไม่มีอะไรเลยถ้าเธออยากได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันไปขอแม่ค้าขายขนมจีนมาให้
อะไรคือกบเหล่าที่สองของฉันนะฉันขอกบเหล่าที่สองของเธอได้ปะ
เอาไปเลย
แต่ฉันขออันนั้นด้วย
บอก ฉันยังไม่ได้เหลาเลยเธอให้ดินสอฉันมาเดี๋ยวไม่ได้เหลา
เดี๋ยวฉันเหลาให้เองอ่ะ
อุ้ยนี่คนรวยหรือคนงกกันแน่ฉันถามหน่อยฮะอุ้ย
เป็นคนสวย นี่ยายปูเป้ดูโต๊ะของฉันสิเนี่ยมีทุกอย่างที่ต้องใช้เลยแล้วก็จัดเป็นระเบียบมากเลยมีทั้ง marker pen แล้วก็เลโก้ marker แล้วก็มีก็แบบว่าเอาไว้แบบว่าเนี่ยเอาไว้แบบเวลาลบปากกาเออเข้าใจไหมจากนั้นก็มีกาวมีโน้ตบุ๊กเนี่ยโน้ตบุ๊กอันนี้สวยมากเลย
ของฉันก็เป็นระเบียบเหมือนกันแหละแบ่งหมวดหมู่อยากได้อะไรก็หยิบใช้หยิบใช้ฉันไม่ต้องใช้ของเยอะแยะไม่ต้องใช้ของแพงๆฉันก็มีทุกอย่างเหมือนที่เธอมีเหมือนกันนั่นแหละ
เธอมีอะไรเธอมี Post-it หลายสีอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยสีโทนพาสเทลอย่างเธออะฉันคิดว่าเธอเอาสีเทาไว้ก็พอนั่นแหละ
ทำไมต้องมีหลายสีด้วยฉันมีสามสีก็ใช้ได้แล้วแถมไม่ต้องซื้อต่างหากเนี่ยเขาแจกมาให้ลองใช้ฉันใช้มาเป็นปีไม่หมดเลยไม่เห็นต้องเสียตังค์ซื้อสักบาท
แล้วนี่เธอมียางลบแบบนี้ไหมเนี่ยมองแวบแรกอาจจะนึกว่ามันเป็นเมจิกหรือว่าเป็นดินสอหรือว่านึกว่าเป็นลิปสติกก็ได้แต่ไม่ใช่มันคือยางลบเห็นไหม หอมด้วยนะกลิ่นราสเบอร์รี่แล้วก็ดูนะถ้าเกิดอันนี้อยู่ดีๆเล่นไปละอันนี้หักใช้ไม่ได้แล้วก็สามารถถอดอันนี้ออกมาได้ก็ถอดอันนี้ออกมาได้แล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ดูสิเมจิกมันกลับมาเองได้แล้วของเธออะทำอะไรได้บ้างเนี่ยลบเธออะ
โห น่ารักมากเลยอะ แล้วหนึ่งอันอะเธอเปลี่ยนไส้ได้ตั้งเยอะแล้วเธอจะมีไปทำไมตั้งสามอันมันเยอะไป อีกสองอันอะเอามาให้ฉัน
อะไรนะ ไม่ได้
เธอเป็นคนรวยทำไมเธอถึงเป็นคนรวยรู้ไหมเพราะชาติที่แล้วเธอเป็นคนใจบุญเธอเลยเกิดมารวยชาตินี้เธอต้องใจบุญชาติหน้าเธอถึงจะได้รวยอีก
ไม่รู้ ชาติที่มันไม่วันชาติหลังนั่นแล้วมันกลับมาให้ฉัน
เฮ้ยเธอนี่ ฉันไม่เห็นจะง้อเลยดูซะก่อนฉันก็ไม่ได้มียางลบน้อยๆนะฉันก็มีเยอะเหมือนกัน
เธอ ฮะเนี่ยนะอย่างลบทำไมมันเล็กกระจิ๋วเดียวอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่เธอเชยไม่รู้จักยางลบเนี่ย มันอยู่ตามก้นดินสอไงฉันก็ไปแงะแงะแงะมาจากดินสอของเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนคนไหนเผลอๆฉันก็ไปแงะก้นยางลบเข้ามาเนี่ยฉันถึงได้มียางลบใช้เยอะแยะ ไม่เห็นมีใครคงงอย่างเธอเลยฉันก็เขาก็ให้ฉันแงะมาอย่างนี้ทุกคนนั่นแหละ
เออแล้วเธอมีน้องโพสต์การ์ดแบบสวยงามอย่างนี้ไหมมีตั้งลายมีทั้งเป็นแบบว่าเป็นลายลายมี daily plan แล้วก็มีพวกนี้มี to do list สวยมากเลยใช่ไหมเธอไม่มีเหรอ
หุยน่ารักอ่ะ
ใช่ไหมโอ้ไม่นะ
ฉันเห็นเธอมีตั้งสองอันนะ พอดีเลยรู้ใจรู้ใจฉันชอบสีชมพูอันเนี้ยเธอซื้อมาฝากฉันใช่ไหมฉันรู้ว่าเธอไปญี่ปุ่นเธอต้องคิดถึงฉันแล้วเธอซื้อมาฝากฉันขอบคุณนะ
ไม่ไม่ใช่เป็นยังไงเอาให้ฉันหน่อย
ฉันขอ
ฉันไม่ได้
เธอฟังฉันก่อนเธอดูสิกระดาษโน้ตที่ฉันมีอ่ะฉันก็เอามาจากคนอื่นเขาเหลือๆเนี่ยมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนี่ยกระดาษแจกตามร้านอาหารน่ะฉันไม่มีแบบเป็นอย่างนี้เลย
เดี๋ยวชาติหน้าฉันค่อยไปซื้อให้เธอ ให้ฉันมาก่อนให้ฉัน
ฉันนะเราอาจจะไม่ได้เจอกันก็ได้นะเยเฌอแตมเธอต้องให้ฉันชาตินี้แล้วล่ะ
จะไปรู้เหรอเราอาจจะเจอกันก็ได้ใช่ใช่ฉันก่อนเดี๋ยวฉันเลือกก็ได้ว่าฉันจะให้เธอไหน
อ่ะเฌอแตมแสบไว้นะจะมาให้ฉันชาติหน้าเนี่ย
เออ เดี๋ยว นี่เดี๋ยวฉันจะให้เธออันนี้นะ
นี่ฉันนึกว่าเธอจะไปเลือกว่าจะให้สีม่วงหรือสีชมพูเธอจะให้ฉันแค่นี้เนี่ยนะ
ใช่
เฮ้ยแค่นี้ก็ยังดีสะสมไว้เป็นกระดาษโน้ตของเรา
โอเคฉันให้เธอไปหมดก็ได้
โอ้ยเฌอแตมเธอน่ารักจังเลยขอให้ชาติหน้าเราได้เกิดเป็นเพื่อนกันอีกนะแต่ขอให้ชาติหน้าฉันรวยเธอจนนะเธอจะได้เปลี่ยนรสชาติรู้จักความจนของฉันบ้าง
อะไร เอาเอามากลับมาให้ฉันดีกว่าฉันไม่ให้เธอละ
เออโอเคขอให้ชาติหน้าเธอรวยรวยรวยกว่านี้อีกนะขอบคุณนะเฌอแตม
นี่ยายปูเป้ดูนี่สิเนี่ยฉันซื้อตู้เย็นมินิใส่โต๊ะของฉันด้วยนี่ดูมีที่ใส่กระดาษแล้วก็มีอันนี้ด้วยเธอรู้จักไหมเนี่ยนี่ดู spinner ของฉันนะ
โอ้โอ้ my god อะไรอะพัดลมเหรอมันเย็นเปล่า ก็ไม่เห็นเย็นเลยเธอเล่นอะไรของเธอ
มันเป็นของเล่น
เขาเรียกว่าอะไร
เออ spinner เนี่ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
พี่ไอเธอเอาของไปอีกแล้ว
ฉันอยากดูฉันไม่เคยไปญี่ปุ่นปล่อยสิ
ไม่พอหรอก
อุ้ยน่ารักจังเลยตู้เย็นอันเนี้ยใส่
ฉันมีอยู่แค่อันเดียว
โอ้เหรอถ้าเธอให้ฉันน่ะเธอจะเป็นคนพิเศษของฉันเลยล่ะเฌอแตมเธอ
เออฉันนึกว่าฉันเป็นอยู่แล้วเนี่ย
เธอจะเป็นเพื่อนคนโปรดของฉันเลยถ้าเธอให้ฉันน่ะ
คือเธอไม่มีเพื่อนอยู่แล้วอ่ะฉันก็เป็นเพื่อนคนเดียวอยู่
เธอก็มีฉันเป็นเพื่อนคนเดียวเหมือนกันนั่นแหละเธอไม่ให้ฉันเธอจะให้ใครฮะ
โอ้ย
อันนี้มันเหมาะกับฉันมันเป็นตู้เย็นเพราะฉันชอบกิน
ฉันก็ชอบกินเนาะ
ฉันขอดูก่อนแล้วกันนะว่าฉันจะคืนเธอดีหรือเปล่า
ฮะอย่างนี้ก็ได้นะ ชาติหน้าฉันจะไม่ชาติหน้าฉันจะไม่ให้อะไรเธออีกต่อไปแล้ว
ฉันดูเฉยๆ
อย่าอย่านะ ยายปุ๊บเป้ดูตรงนี้นี่แหละอย่าจับก็นี่นะอันนี้ก็เป็นแบบว่าสิ่งน่ารักเอาไว้แบบว่าใส่พวกเออ spinner ยางลบพวกนี้นะ ก็วางไว้ในนี้เลยและอันเนี้ยก็เป็นที่เอาไว้ใส่พวกปากกาอย่างเงี้ยแป๊บหนึ่งนะ
โอ้โห เธอมีปากกาเยอะมากอะ
อ้าวไม่นะอย่าเอาใหม่
หลายสีด้วยอะนี่เฌอแตมฉันจะบอกอะไรให้เห็นของบนโต๊ะฉันเยอะๆแบบเนี้ยฉันไม่มีปากกาเลยฉันน่ะได้แต่ดินสอที่เขาทำตกเนี่ยดินสอหักๆเนี่ยใจก็ไม่มีแล้วเธอก็ให้ฉันมาอีกอันนึงเนี่ยฉันไม่มีปากกาเลยอะฉันอยากได้ปากกา
นี่ เธอดูนะปากกาอันนี้อ่ะฉันจะให้เธอ
ขอบคุณนะเฌอแตมฉันดีใจจริงๆเลยที่เรานั่งเรียนโต๊ะติดกัน
แล้วก็ต้องนั่งติดกัน
ฉันดีใจจริงๆเลยที่เธอเป็นเพื่อนที่ใจดีขนาดนี้
เธอมีเพื่อนแค่ฉันคนเดียวนะ
ฉันไอ้ฉันดีใจจริงๆเลยที่เธอเป็นคนดีขนาดนี้
โอเค thank you
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปหากระจาดขนมจีนมาให้เธออยากได้สีอะไรมีทุกสีเลย
เรนโบว์
เรนโบว์ได้เดี๋ยวฉันจะให้ป้าทำขนมจีนน่ะเขาทำมาให้นะตะกร้าสีเรนโบว์ไว้เธออันหนึ่ง
จัดยังไงดีเนี่ยไม่มีที่วางเขียนหนังสือเลยเนี่ยอันนี้ก็วางไม่ได้อันนี้ก็วางไม่ได้
เป็นอะไรแตมจูนจูนสติก่อนเธอเป็นอะไร
ฉันจัดโต๊ะฉันไม่ได้เลยเนี่ยฉันเขียนไม่ได้เลยอ่ะ
มันรกจะไม่มีที่จะเขียนหนังสือใช่ไหมมานี่ฉันช่วยจัดเนี่ยนะเธอก็เอามันวางไว้บนนี้สิเห็นไหมแค่นี้แล้วเธอก็ไปไว้ฝั่งนู้นเพราะเดี๋ยวครูไม่เห็นหน้าเธอแล้วเธอจะโดนหนักแน่นี่แล้วเธอก็ย้ายก้อนเนี้ยไปไว้มุมนู้นที่มันไม่เกะกะเธอส่วนพวกดินสอพวกเนี้ยที่หยิบใช้เนี่ยเธอก็วางตรงนี้ตู้เย็นเธอก็วางตรงนี้กบเนี่ยเธอมาวางบนนี้ก็ได้เนี่ยวางตรงนี้วางบนนี้เลยเนี่ย วางไปเลยบนนี้ อันเนี้ยเธอก็ใส่ในนี้ นี่เป็นไง อุ้ยแม่คุณของเยอะเหลือเกินสีพวกนี้เธอไปวางไว้ตรงนี้นี่นี่ข้างหน้าตรงนี้เลยเนี่ยกระดาษทิชชู่อ่ะเดี๋ยวเราก็ต้องใช้ด้วยกันไว้ตรงกลางก็ได้แค่เนี้ยโต๊ะเธอก็เรียบขึ้นมาตั้งเยอะเนี่ยสมุดทั้งหลายเนี่ยซ้อนกันแล้วเธอวางตรงนี้แล้วตรงนี้เธอก็ใช้เรียนแล้วนี่คืออะไรเนี่ยเป็นกล่องสวยเวอร์วังอย่างเงี้ย
นี่เธอเธออยากได้ใช่ไหม
ฉัน
ฉันรู้ว่าเธออยากได้ฉันเลยเอามาเซอร์ไพรส์เธอเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเอาไปเลย
อุ้ยเธอให้อันนี้ฉันเลยเหรอ
ใช
โห่ โห มีเทปสวยๆอย่างนี้เยอะแยะเลยฉันไม่เคยมีเลยอะเฌอแตม
เทปนี่นะเธออะสามารถเอาไปตกแต่งหนังสือเรียนเธอได้เนี่ยแบบว่าพอเปิดออกมาแล้วก็แบบว่าติด ติดโต๊ะติดหนังสือเรียนแล้วแบบว่าตรงไหนที่แบบว่าต้องไฮไลท์ก็ติดอันนี้แทนไฮไลท์เลยก็ได้
โห เป็นเซตเลยอะมีทั้งเทปมีทั้งอะไรเนี่ยโอ้สติกเกอร์เยอะแยะเลยโอ้เฌอแตมเธอเป็นเพื่อนที่น่ารักที่สุดเลยถึงหน้าตาเธอจะเฉยๆไม่ค่อยน่ารักสู้ฉันไม่ได้แต่จิตใจเธอดีจิตใจเธองามกว่าหน้าตาเยอะเลยรู้ไหมอะ
ฉันจะเอามันกลับไปแล้ว
โอ้ฉันพูดผิดฉันพูดผิดเธอเนี่ยจิตใจงามสมกับหน้าตาเลยความสวยกับจิตใจอ่ะพอกันเลยอย่างนี้พรุ่งนี้ฉันต้องมีกระจาดเพิ่มอีกสองอันนะเนี่ยเอาไว้ใส่เทปกับเอาไว้ใส่สติกเกอร์
อันเนี้ยฉันซื้อฝากเธอนี่ก็ของฉันแล้วรู้ไหมอันนี้ฉันซื้อมาจากที่ไหน
ที่ไหน
ฉันซื้อจากร้านที่หายากมากที่สุดในญี่ปุ่นแล้วก็ดังมากที่สุดในญี่ปุ่นทุกคนในญี่ปุ่นรู้จักมันดูร้านหายากมาก
แต่เธอก็หาจอ
ๆไม่เจอ
เอ้า
แต่ว่าพอฉันกลับมาที่เมืองไทยอ่ะแม่ฉันอ่ะก็ไปกดสั่งซื้อจากร้านนั้นนะคะมาที่นี่เลยมาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
สติกเกอร์สิคิดว่าอะไรล่ะ
โอ้ น่ารักมากเลยอะเฌอแตม
อย่าเพิ่งเธอมีของตัวเองแล้วอย่าคิดแย่ง
อ่ะฉันลืมฉันลืมก็ฉันอยากตื่นเต้นของเธอ มันเป็นยังไงอ่ะอุ๊ยรู้เยอะมากเลยเนี่ยเฌอแตม
นี่เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์เนี้ยฉันจะไปอิตาลีเธออยากได้อะไรไหมเดี๋ยวฉันซื้อมาฝาก
โหเธอนี่น่ารักจริงๆเลยฉันนี่ดีใจจริงๆที่มีเพื่อนอย่างเธออ่ะเฌอแตม
ฉันก็ดีใจที่มีเพื่อนเหมือนเธอเหมือนกันนะปูเป้
โหรัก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 
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ